สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีเมษ หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ คุณถือเป็นชาวเมษตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นความแม่นยำสิ่งสำคัญที่สุดขึ้นอยู่กับลัคนาแล้วก็พื้นดวงของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าสามารถดูเป็น guideline เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตหรือวางแผนชีวิตในเดือนนั้นๆได้ค่ะในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มาดูสิคะว่าชาวลัคนาราศีเมษจะมีธีมของชีวิตเป็นในทิศทางไหนนะ มีความดีงามในเรื่องใดบ้างนะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าอาจารย์จะชอบพูดในเรื่องของ New Moon แล้วก็ Full Moon นะคะ New Moon คือการเริ่มต้นการโคจรของดวงจันทร์ครั้งใหม่นะ จันทร์กับอาทิตย์กุมกัน New Moon คือคืนเดือนมืดนะ คืนที่มีการเริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ เพราะฉะนั้นจะบ่งบอกถึงเรื่องการเริ่มต้นในเรื่องนั้นๆ หลังจากนั้น สิบห้า วันก็จะเป็น Full Moon Full Moon คือการที่พระจันทร์กับพระอาทิตย์อยู่ตรงกันข้าม มันเลยทำให้เกิดการฉายแสงก็คือคืนเดือนเพ็ญนั่นเองนะคะ บ่งบอกถึงจุดจบของเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ทีนี้ New Moon กับ Full Moon ก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ วนไปทุกเดือนนะคะ แต่ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีความแปลก มีความพิเศษ มีความ special เพิ่มมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือเกิด Eclipse ก็คือ Solar Eclipse และ Lunar Eclipse Solar Eclipse ก็คือ New Moon นั่นแหละค่ะ แต่เป็น New Moon ที่อัดพลัง เพิ่มพลังเข้าไปเยอะๆนะคะ เลยทำให้อิทธิพลของมันนั้นส่งผลต่อเราตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ เขาเกิด Solar Eclipse นะ หรือว่าสุริยุปราคานะ New Moon นั่นเองเนาะ การเริ่มต้นใหม่ เกิดขึ้นในเรือนที่สองราศีพฤษภสิบเอ็ด องศาราศีพฤษภเรือนที่สองของคุณนะคะ New Moon ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หรือ Solar Eclipse ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะ มันส่งผลชัดเจนมากในเรือนการเงินของคุณ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษค่ะ เด่นชัดมาก การเริ่มต้นใหม่ทางการเงินของคุณตั้งแต่พฤษภาคมไปเลยและยาวไปจนถึงตุลาคมเนาะอาชีพใหม่ๆ งานใหม่ๆจะเกิดขึ้น วิธีการหาเงินใหม่ๆของคุณนะ จะเกิดขึ้น การลงทุน การจัดการทางการเงินนะ การขยายความรู้ด้านการเงิน การลงทุนต่างๆ จะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวคุณ แล้วดีสุดๆนะคะ ส่งผลที่ดีกับคุณมากในด้านของการเงิน หลังจากนั้นอีก สิบห้า วันก็คือวันที่ สิบหก พฤษภาคมเนาะ จะเกิด ฟูลมูน ก็คือ Lunar Eclipse นั่นเองนะคะ เกิดจันทรุปราคาขึ้นในเรือนที่แปด เกี่ยวข้องกับการเงินเหมือนกัน แต่เป็นการเงินที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นเนาะ บ่งบอกลักษณะของการ จบการโยกย้ายเงินลงทุนที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นไปในที่ที่เกิดประโยชน์มากกว่านะคะหลายๆคนที่มีเงินสินสอดเกี่ยวกับคู่ครองตัวเองอยู่มีการอาจจะได้จัดการเงินสินสอดก้อนนั้นไปทำให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้นะคะหลายๆคนที่เกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจที่บริหารการเงินผู้อื่นนะคุณอาจจะมีการจบโปรเจกต์จบโปรแกรมต่างๆหรือการดีลกับลูกค้าได้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งถือเป็นเรื่องราวที่ดีทางการเงิน อีกสิ่งสำคัญหนึ่งดาวพฤหัสค่ะเป็นดาวโชคลาภขนาดใหญ่เป็นดาวธาตุไฟขนาดใหญ่นะฮะเป็นดาวที่จะขยาย expand ทุกสิ่งที่มันไปกระทบหรือไปโดนให้ใหญ่ขึ้นให้ดีขึ้นให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นดาวพฤหัสตอนนี้เขาอยู่ในราศีมีนนะเรือนที่สิบสองของคุณเขากำลังจะย้ายมาทับลัคนาคุณคือราศีเมษสุดๆอาจารย์จะบอกเลยนะสุดๆค่ะดาวพฤหัสย้ายวันที่สิบพฤษภาคมนี้และอยู่ยาวจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะยี่สิบแปดตุลาคมก่อนจะย้ายกลับเข้ามาในราศีมีนนะเพราะฉะนั้นหัดทับลัคนาเป็นอะไรที่สุดยอดมากการเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกสิ่งอย่างการเจอกับคนระดับ วี ไอ พี เข้ามาในชีวิตการได้มีคนอุปถัมภ์ support การได้รับการช่วยเหลือการเจอกับเรื่องราวที่ Amazing จะเกิดขึ้นกับคุณตลอดในช่วงหกเดือนนี้แล้วดาวพฤหัสแล้วพลังของคลาดที่เกิดขึ้นสองอย่างโอ้โหคุณไม่ต้องห่วงเลยการเงินคุณคือสุดยอดอาจารย์บอกเลยนะ การเงินคุณสุดยอดทีนี้เงื่อนไขคนที่ไม่ประสบความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ไหมได้ในกรณีที่คุณปล่อยชีวิตตามโชคชะตาคุณไม่รู้จักการ plan คุณไม่รู้จักการที่จะเริ่มต้นทำอะไรให้ดีคุณปล่อยไปตามโชคชะตาสิ่งเหล่านี้แหละมันก็ไม่เกิดอะไรดีขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนี่พลังงานจักรวาลกำลังจะมาคุณจะต้องเตรียมตัวตั้งรับคุณจะต้องเตรียมตัวเพื่อสู้กับมันเพื่อทำมันให้เกิดผลดีที่สุดเนาะพฤหัสย้ายแล้วดีสุดๆในเรื่องของการเงินคือดีมากดีโคตรๆอาจารย์พูดเลยนะอีกดวงหนึ่งคือดาวศุกร์ดาวพุธดาวพุธกำลังจะ retrograde หรือว่าเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมเหมือนกันนะคะพร้อมกับดาวพฤหัสย้ายเลยอ่าดาวพุธเดินถอยหลังสิบพฤษภาคมจนถึงสามมิถุนายนยี่สิบกว่าวันเรื่องเอกสารทางการเงินคุณต้องระวังนะคะเอกสารทางการเงินอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเอกสารที่ต้องมีการเซ็นสัญญาต้องมีความระมัดระวังคุณอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ดาวพุธคือดาวแห่งเอกสารการสื่อสารสัญญาการ communication สิ่งเหล่านี้อาจจะมีความผิดพลาดผิดเพี้ยนเกิดขึ้นได้นะคะใครที่ต้องการขอสินเชื่ออะไรอยู่ก็ตามคุณต้องระวังเรื่องเอกสารให้ดีเนาะอาจจะมีความผิดพลาดและทำให้งานคุณล่าช้าไปอีกเนาะดาวพุธเดินถอยหลังก็ส่งผลในเรื่องนี้แล้วก็ส่งผลในเรื่องการสื่อสารการเดินทางของคุณอาจจะล่าช้าอาจจะต้องมีการเตรียมตัวถ้าคุณมีนัดประชุมคุณอาจจะต้องออกล่วงหน้าหรือไม่ก็เผื่อเวลาไว้เนาะกันเหตุว่ารถเสียเกิดรถอุบัติเหตุอุบัติเหตุคนอื่นมีอุบัติเหตุข้างหน้าแล้วก็ขวางกั้นการจราจรทำให้คุณล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังตรงนี้เข้าไปอาจารย์ถือว่าเรื่องการเงินคือสุ สุดๆจะพูดว่าสุดยังไงนะฮะในเรื่องของการงานถามว่าดีไหมนะอ่ะดูไพ่ประกอบด้วยดีกว่านะคะ The Empress คือไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงนะไพ่ใบเนี้ย ราชินีนะไพ่ความเป็นแม่คนนะการให้ก่อกำเนิดความสมบูรณ์ พร้อมการสมบูรณ์ภูมิสุขความสมบูรณ์ที่ดีมากๆนะคะการที่ไปเจอกับเรื่องของความสำเร็จอะนะผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้คือดีสุดๆนะคะห้าเอ่อสิบคทานะคะไพ่ของการงานเอาแปดคทาโทษทีนะไพ่ของการงานที่หมายถึงการงอกเงยไปข้างหน้านะประกอบกับไพ่สามดาบที่ขึ้นมาบ่งบอกทางเรื่องของการงานอะไรที่คุณรออยู่มันจะเป็นบวกมันจะขยายดาวพฤหัสจะเข้ามาขยายมันมา expand มันให้ใหญ่ขึ้นสิ่งที่คุณรอคอยด้านการงานกำลังจะเกิดกำลังจะสำเร็จเนาะแล้วดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนตัวเองด้วยอะเรือนที่หนึ่งทับราศีเมษด้วยอะคุณจะอยากปรนเปรอตัวเองอะอยากดูแลตัวเองนะคะในด้านของความรักอาจารย์มองว่าคุณอยากจะดูแลตัวเองอยากจะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะคนที่เพิ่งพบรักคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันช่วงนี้แหละคนที่พบรักแล้วนะคนที่เป็นคนคุยอยู่นะคุณอาจจะมีความสัมพันธ์ในช่วงนี้แหละนะคะ obsession hunted by your ex the river of no return ส่วนคนเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆที่มันเพิ่งจบไปใครเพิ่งจบไปมันจะอาจจะไม่มีทางกลับมาได้แล้วในบางคนนะคะถ้าคุณเด็ดขาดกับมันเพราะเมษเป็นราศีที่ลงมือทำและไปข้างหน้านะฮะแต่ก็มีส่วนหนึ่งเหมือนกันแหละที่คุณ move on ไม่ได้เพราะว่ามันยังพัวพันกับคนเก่าอ่ะคนเก่าความรักเก่าของคุณยังกลับมาพัวพันในเดือนนี้และยังคงพัวพันกับคุณอยู่นะคะถ้าใครตั้งคำถามกับอาจารย์ว่า มีเกณฑ์ที่คนเก่าจะกลับมาไหมคะเอามีสินะมีสิแต่การกลับมาคนเก่านั้นต้องเป็นด้านบวกคุณต้องจบกับเขาแบบ แบบไม่ได้มีปัญหาที่มันลึกซึ้งคุณต้องจบกันแบบเหมือนกับว่าอยู่ๆก็ต้องพลากกันด้วยหน้าที่การงานเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ต้องแยกกันอยู่เฉยๆด้วยการเรียนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นเพราะทะเลาะกันแบบตบตีเลือดออกเลือดสาดอะไรเงี้ยไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นจะ river of no return นะคะแต่ถ้าเป็นการที่แบบเหมือนแยกกันอยู่ด้วยความที่เป็นจำเป็นปัจจัยที่ต้องทำให้แยกกันคุณมีโอกาสกลับมาเจอกันกับแฟนเก่าโอเค ดาวพุธเดินถอยหลังช่วงนั้นแหละจึงดูดให้กลับเข้ามานะมีหนำซ้ำนะคะเรือนที่สองในเรื่องราวความรักมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ self-worth การเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ คุณจะกลับมาเห็นคุณค่ากับตัวเองเป็นไปได้นะคนโสดหรือคนที่เป็นคนคุยกระทั่งแฟนเก่าคุณกลับมาคุณอาจจะไม่อยากที่จะ คุยหรือดีลกับเขาอีกแล้วในความสัมพันธ์นั้นๆนะคะเพราะคนรู้สึกว่าเพราะคุณรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไปเพราะคุณเห็นคุณค่าในตัวเองไง self-worth ที่เกิดขึ้นโอเค ในเรื่องอื่นโชคลาภมีแน่นอน ดาวศุกร์ดาวพฤหัสทับลัคนาทับราศีคุณดีสุดๆดีมากนะคะดีมากคนที่เป็นคนโสดก็ดูดีๆแล้วกันนะคะคนที่เป็นคนคุยไม่มีปัญหาความสัมพันธ์ก็สามารถยกระดับขึ้นได้ขึ้นอยู่กับระดับการเห็นคุณค่าในตัวเองของคุณคีย์นะ คนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของคุณสามารถยกระดับขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับการเห็นคุณค่าในตัวเองของคุณ โอเค ส่วนคนที่เป็นคนคุย ส่วนคนที่เป็นคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว ดี ไม่มีปัญหานะคะ สุดๆ ราศีเมษเรื่องการเงินดีมาก การเงินดีมาก ดีมาก ดีมากถึงมากที่สุดนะคะ เอาล่ะ โอเค เดือนนี้แล้วดีหกเดือนอ่ะ การเงินคุณอ่ะ ดีหกเดือนอาจารย์ให้เลย ดีหกเดือนดีมากๆนะคะ เตรียมตัวรับพลังงานดีได้เลย ลัคนาราศีเมษนะคะ ปลื้มใจแทนนะ ก็ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์ กด Subscribe ด้วยนะคะ มีคำถามอะไรเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ พูดคุยกับอาจารย์ได้ แนะนำอะไรต่างๆได้นะคะ อยากให้อาจารย์ทำอะไรยังไงนะคะ บอกอาจารย์ได้นะคะ ถ้าทำได้เอาข้อมูลมาเสนอได้ ก็จะพูดจะทำให้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ต้องการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะมี ไลน์ แอดของอาจารย์อยู่ใน description นะคะ เช็คได้เลยนะ ก็ทักไลน์มาได้นะคะ วันนี้ลาไปแล้ว เจอกันเดือนหน้า สวัสดีค่ะ